นี่ คั้วพริกของเราก็สุกแล้วค่ะทุกคน เอาประมาณนี้ละค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปปั่นค่ะ พอให้มันคั่ว พอมันแข็งๆ นี่ก็พอแล้วค่ะ พอดีมิ้นใส่เกลือลงไปนำค่ะ กลิ่นก็บ่ค่อยฉุนปานใดค่ะ ก็ใส่เกลือลงไปนำ แล้วก็คั่วค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปปั่นค่ะ ตอนคั่วนี่บ่ปานใดดอกค่ะ บ่ค่อยฉุนปานใด แต่ตอนปั่นนี่ติ <laughs> ปั่นทีละอย่างเลย ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนปั่นนำกันค่ะ คือมาลงล็อกเนาะบัดนี้ โอเค อันนี้ที่ปั่นแล้วค่ะ งามบ่ค่ะ สีสวยเลย นี่ เอาประมาณนี้ก็พอค่ะ นี่ค่ะ สวยบ่ค่ะ สีสวยเลย เป็นพริกที่เฮาปลูกเองค่ะ พริกที่เฮาปลูกเอง แล้วก็ทีนี้เฮาก็เอาไปตาก ตากแล้วก็เอามาคั่วปั่นค่ะ ตากให้มันแห้งค่ะ เผ็ดๆ ค่ะ พริกปลูกเอง บ่ต้องไปซื้อเพิ่นค่ะ ปลูกเอง กินเอง มื้อนี้ฝนตกค่ะ เลือกมื้อนี้เพราะว่ากลิ่นมันก็จะบ่แฮงปานใดค่ะ ส่วนมากคนจะอยู่ในบ้านกันค่ะ นี่ โอ้โห โอ้ย ตอนปั่นนี่ฉุนบักคักเลย ตอนคั้วพริกบ่ปานใดค่ะ หมดบ่เนี่ย หมดไหม หมดไหม เอาให้มันหมดซะค่ะเนี่ย เบิ่งเกลือใส่ <coughs> เกลือใส่หลายคักอยู่ค่ะ <laughs> ย้านมันกลิ่นฉุนแฮง โอเคค่ะ รอบสุดท้ายละ ปิดได้บ่เนาะนี่ โอเค นี่เรียบร้อยแล้ว โอ้ย นี่ค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ ปั่นพริกค่ะ สวยๆ เลย พริกของเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะ พริกป่นค่ะ นี่ โอเคค่ะ พ้อกันคลิปใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า